จะเริ่มฝึกขีดเส้นขีดให้ตรงต้องทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ Art Trick นะครับ คงจะเป็นปัญหาสำหรับน้องๆ หลายๆ คนนะครับ ที่เพิ่งจะเริ่มเรียนวาดเส้นหรือว่า drawing ใหม่ๆ ที่พี่ติวแค่ให้เริ่มขีดเส้นตั้งหรือว่าเส้นนอนแบบ freehand ก็จะขี้หดตดหายไปตามๆกันนะครับ นั่นก็เพราะว่า เฮ้ยทำไมกูถึงขีดเส้นเบี้ยวจังวะ เฮ้ย กูจะเรียนต่อไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แค่ขีดเส้นยังเบี้ยวเลย ไอเรียนนะมาเรียนต่อได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าฝึกไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยน้องๆก็จะขีดเส้นได้ตรงเอง เพราะเราจะเริ่มจับทางถูกแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะต้องใช้เส้นไหนเป็นเส้นไกด์นำทางเราให้ขีดเส้นให้ตรงให้ได้เนี่ย แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดเรารู้แนวทางขีดเส้นให้ตรงได้ตั้งแต่แรก คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ไปเลยครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า กรณีการขีดเส้นเบี้ยวที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยมันเป็นยังไง ปกติเขาก็จะให้ขีดเส้นเลย อย่างพี่ถนัดซ้ายพี่ก็จะเริ่มจากซ้ายนะครับ กรณีการขีดเส้นเบี้ยวเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะ อันนี้ก็เวอร์เกินไป กูจะทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาใหม่ กรณีการขีดเส้นเบี้ยวเนี่ยมันก็เกิดจากว่าพอเราขีดเส้นตรงลงไปปึ๊บ เส้นแรก ไอ้เส้นแรกเนี่ยมันต้องตรงที่สุดแหละ เพราะว่าเราตั้งใจวาด ดังนั้นเดี๋ยวพอเราจะวาดเส้นต่อๆไปเนี่ยก็มักจะใช้ไอ้เส้นที่เราขีดไว้เส้นแรกนี่แหละ เป็นเส้นไกด์เส้นไกด์ในการว่าเฮ้ยเส้นต่อๆไปเนี่ยมันก็จะต้องดูจากเส้นนี้เป็นหลักนะ เป็นหลักนะ เป็นหลักนะ อันนี้คือเส้นไกด์ โดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วไอ้เส้นที่เราวาดขึ้นมาเส้นแรกเนี่ยมันตรงจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งพี่ก็จะบอกว่าให้เป็นกำลังใจนะครับว่า ขนาดคนที่วาดรูปมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยมันก็ไม่มีทางลากเส้นทุกเส้นได้ตรงเป๊ะหรอก แล้วนับภาษาอะไรกับเราที่เพิ่งจะเข้ามาเรียนได้หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์แม่งไม่มีทางเป็นไปได้เลย นั่นก็เพราะว่าเราใช้มือวาดอะเราไม่ได้แบบตัดแขนแล้วก็เอามือหุ่นยนต์มาใส่อะเป็นเครื่องจักรอะมันไม่ใช่อย่างนั้นไง แต่เอ๊ะแล้วอะไรที่มันผลิตขึ้นมาจากเครื่องจักรล่ะอะไรที่มันเป๊ะล่ะ นั่นก็คือไอ้กระดาษนี่เองท่านนะกระดาษเนี่ยเขาใช้เครื่องจักรตัด กระดาษมันถึงออกมามีขนาดที่ตรงเป๊ะๆเท่าๆกันไงดังนั้นเวลาเราจะเริ่มลากเส้นเราควรจะต้องใช้เส้นไกด์จากอะไรครับจากอะไรครับตอบสิครับตอบสิวะเราก็ต้องใช้เส้นขอบกระดาษนี่ไงครับมาเป็นเส้นไกด์ในเส้นแรกแทน เวลาเราลากเส้นแรกเนี่ยพี่จะดูจากเส้นนี้ตลอดเลย มันจะช่วยให้เส้นแรกที่เราร่างขึ้นมาเนี่ยมันตรง แล้วต่อจากนั้นเวลาเราลากเส้นต่อๆไปอย่างเส้นที่สองปึ๊บพี่ก็จะดูจากเส้นขอบกระดาษเหมือนกันนะ แล้วก็ดูจากเส้นแรกด้วย ใช้สองเส้นนี้ในการดูเส้นที่เราวาดขึ้นมาเส้นที่สองและเส้นที่สามก็จะใช้การดูจากเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองที่เราร่างขึ้นมาแล้วและขอบกระดาษครับ แค่นั้นเองมันก็จะไม่เบี้ยวอีกทริคหนึ่งที่พี่ใช้ในกรณีที่เราเริ่มร่างเส้นแรกไม่ว่าจะซ้ายจะขวาอันนี้แล้วแต่คนถนัดนะพี่จะใช้มือสันมือครับติดขอบกระดานไว้เว้ยติดขอบกระดานไว้เลยแต่ว่ากระดาษนะก็ต้องตรงนะตรงตามขอบกระดานนะแล้วเราก็ดูเส้นขอบกระดาษไปด้วยนะดูหลายๆอย่างพร้อมๆกันพอเราเริ่มร่างปุ๊บมือชิดขอบกระดานแล้วก็เริ่มร่างเลยแล้วมือก็คือไหลไปตามขอบกระดานเลยนะอย่างเงี้ยยังไงตรงแน่นอนเนี่ยปึ๊บ ทีเดียว ปึ๊บ ปึ๊บสันมือมันไหลไปตามขอบกระดานไงถ้าเกิดว่าขอบกระดานมันไม่ถูกหนูกินมาอย่างนี้นะยังไงมันก็ตรงแล้วในกรณีต่อๆไปล่ะถ้าเกิดแบบเราล่างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ยพอเราล่างเข้ามาเริ่มลึกแล้วสันมือเราก็วาดไม่ถึงแล้วมันไกลเกินในกรณีอย่างนี้ต้องทำยังไงวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือให้เราสร้างเส้นไกด์ขึ้นมาใหม่ที่คิดว่าเป็นเส้นไกด์ที่ตรงนะเพื่อมากำหนดขอบเขตมุมมองสายตาของเราและเส้นที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือเส้น center line นั่นเองวิธีการหา center line ก็เหมือนเหมือนกันกับที่พี่สอนไปใน อี พี ที่แล้วนะลองไปเปิดดูกันเอาเองโอเคพอได้ตำแหน่งของ center line มาอย่างนี้แล้วเราต้องพยายามค่อยๆลากเส้น center line ขึ้นมาเพื่อให้มันตรงที่สุดนะครับย้ำว่าค่อยๆลาก เส้น center line เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยลดระยะมุมมองที่เราใช้มองเส้นไกด์ลงไปได้อะสมมติพี่จะมาเริ่มใหม่ตรงช่องนี้นะอย่างในกรณีอย่างนี้มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ากระดาษมันเล็กลงเราไม่จำเป็นจะต้องมามองเส้นขอบตรงนี้ถึงเส้นขอบตรงนี้แต่เราจะมองเส้นขอบตรงนี้ถึงแค่ center line พอเหมือนกระดาษมันเล็กลงครึ่งหนึ่งถ้าเกิดเราชัวร์ว่าไอ้ center line เราเนี่ยเราลากตรงนะเราสามารถใช้ center line เนี่ยมาเป็นเส้นไกด์ได้ครับปิ้งปองปิ้งปองอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาเราลากเส้นนะครับให้หน้าเราเนี่ยมันขนานกับกระดาษนะไม่ใช่แบบเอียงเงี้ยบางคนแบบเฮ้ยพี่ผมตาเขครับพี่สายตาผมเอียงอะครับมันทำให้ผมลากเส้นเบี้ยวอะครับไม่จริงเพราะกูก็ตาเขกูก็ตาเอียงแต่กูก็ลากเส้นตรงประเด็นมันอยู่ที่เวลาเองลากเนี่ยเองชอบแบบเอียงคอเงี้ยเอียงคอเงี้ยเออก็ไม่รู้เป็นอะไรกันนะมันอาจจะเป็นท่าที่ถนัดแต่เวลามาเรียนวาดรูปแล้วเนี่ยหน้าควรตรงกับกระดาษเพราะว่าเราจะได้สามารถเช็คได้ว่าเส้นที่เราลากไปเนี่ยมันตรงหรือเปล่าดังนั้นเวลาเราลากเส้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเช็คดูได้ด้วยตัวเองว่าเส้นเรามันตรงไหมให้หน้าเราก็ตรงด้วยนะครับบางคนนอนเงี้ยเส้นมันคงตรงให้หรอกอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่ก็จะใช้เส้น center line เนี่ยเป็นเส้นไกด์นะปึ๊บ อ่ะประมาณนี้สามเส้นนี้นะครับพี่ลากโดยใช้เส้นไกด์เป็นเส้น center line และขอบกระดาษฝั่งขวานี้มันก็จะทำให้ลากเส้นตรงเนี่ยได้ง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเส้นไกด์ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่เส้น center line นะอาจจะสามารถมาสร้างเส้นไกด์ตรงจุดกึ่งกลางของที่เราสร้างตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ปึ๊บ อย่างนี้มันก็จะช่วยลดระยะในการมองได้มากขึ้นไปอีกอาจจะมาใส่ตรงนี้เพิ่มเป็นครึ่งของครึ่งของครึ่งก็ได้ ทีนี้เส้นไกด์มันมีประโยชน์อะไรอีกมันมีประโยชน์ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเราลากเส้นมาเรื่อยๆปึ๊บพี่จะลากเร็วๆนะครับแล้วเส้นมันค่อยๆเบี้ยว ทีเนี้ยพอมันมีเส้นนี้เส้นไกด์ที่เราซอยถี่ๆขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ้าวเส้นนี้แม่งเบี้ยวแล้วนี่หว่าเพราะเรามาเทียบกับตรงนี้เราก็จะจำกัดขอบเขตความเบี้ยวไว้แค่ตรงส่วนนี้เท่านั้นเราก็จะมาอาจจะมาเริ่มใหม่เป็นเส้นตรงตรงนี้ได้มันก็จะทำให้เรารู้ตัวได้เร็วขึ้นว่าเฮ้ยกูเบี้ยวแล้วนะเว้ยก็เป็นการช่วยลดความผิดพลาดที่เราจะลากเส้นเบี้ยวได้ดีขึ้นนั่นเองครับสุดท้ายนี้ขอย้ำนะครับว่าเทคนิคนี้ก็เหมาะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นหัดวาดรูปใหม่ๆนะครับแบบยังไม่รู้เทคนิคอะไรเลยบางคนบอก
เฮ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้มึงจะเอามาทำคลิปทำไมวะ
ก็แล้วทำไมวะกูอยากจะทำมามีปัญหาหรือไงวะหยอกเล่นนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยเทคนิคเหล่านี้มันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่สำหรับคนบางคนเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเหมือนกับเส้นผมบังภูเขาเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเทคนิคง่ายๆหลายๆอย่างมันจะช่วยปลดล็อก skill อื่นๆได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ลองเอาไปใช้กันดูส่วนใครที่รู้แล้วเนี่ยก็ฝากดูคลิปอื่นๆของเราต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าจะไม่ได้มีแค่ basic แน่นอนต่อๆไปก็จะทำคอร์ส advance ออกมาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครมีคำถามก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ